เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Accord ปี สองพัน เกียร์ออโต้ครับเครื่องดีความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ตัวเกียร์ก็เข้าได้ปกติทุกเกียร์ช่วงล่างดีแอร์เย็นกระจกไฟฟ้ารถใช้สองระบบนะครับทั้งน้ำมันและ แอล พี จี ภาษีหกห้าเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลยนะครับ มีประกันภัยให้ด้วยครับสภาพพร้อมใช้งานราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทครับเจ้าของบอกเอาราคานี้เลยนะครับงดต่อนะครับขอราคานี้เลยครับพิกัดดูรถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับคันนี้นะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับสีสันก็ตามรูปนี้เลยครับ เป็นเบาะผ้าครับ นะเป็นเบาะผ้าครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเกียร์ออโต้ ภายในสะอาดสะอ้านครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ